สวัสดีครับมื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับพาพี่น้องมาเบิง กระต่านะครับ พี่น้องก็สิรู้จักดีนะครับกระต่านำบ้านนำเฮือนเฮานี่แหละครับนะครับ ปัจจุบันนี้หาคนสานยากแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอิสานก็มาพ้อกับ อีพ่อตาสีนะครับ เพิ่นสานกระต่าขายนะครับยังใช้ชีวิตสานกระต่าอยู่นะครับ ถึงอายุสิมากแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ พ่อตาสีเป็นเฮ็ดกระต่า เฮ็ดกระต่าขาย อยู่ซื่อนะครับ
จับกระตาติ
ชีวิตหา <laughs> ชีวิตของ ผู้เฒ่านะครับอยู่ซื่อๆว่างๆเหลาตอกเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ได้มื้อนี้นี่ได้จักคู่นี่มื้อนี้อะ
มื้อนี้ได้มาเสียบห่วงที่สองมื้อ
อ๋อ แค่ใส่ห่วงมันบ่ มื้อนี้ได้ใส่ห่วง
ห่วงใส่ตีนมัน
ใส่ตีน เอ้า ปู่บ่ย้านมันแล่นหนีติ ใส่ตีนให้มันแล้ว
อันบ่ใส่ตีนมันก็บ่โกรธแล้วล่ะ
แม่นบ่
เออ
คือคนบ่มีขาแม่นบ่
เออ
โอ้
ก็ไปรูปนึงนี่
จักแล้วใส่ตีนมันแล้วบ่ผูกมันไว้มันสิแล่นหนีเด้อนี่นี่ครับพี่น้องนะครับ ตา ตาสีเพิ่น เฮ็ดเองสวยนะครับ สวยใครอยากได้สั่งได้นะครับ ส่งทางเน็ตบ่ปู่ ส่งทางอินเทอร์เน็ตบ่ เอ้าเนี่ย ลง YouTube แล้วนี่คนอยากได้คนสั่งเด้เนี่ย
ต้องสาร
สั่งมาก็สานให้แม่นบ่
อืม
นั่นนะครับ เอาคู่นี้ตกเท่าไหร่ก็ อยู่ประมาณ จักร้อยอะ
ประมาณ500ครับ
500-600
แต่ว่าเขานั่นเขาซื้อ600เขาก็ซื้อ
600
แบบนี้นี่ก็400
ถ้า
ไปอีกก็300
ถ้ามันน้อยกว่านี้
อืม
อ๋อ ถ้าไปน้อยกว่านี้ก็300-400นะครับ แล้วแต่ขนาด ของกระต่า กระต่าสมัยเก่าเดี๋ยวนี้จะหาคนสานยากแล้วมั้ง
มันมีดอกคนสานมันก็เสียว
แม่นเอ้าซื้อมาเขาเจ้าก็สิบ่สานมาเด้อมาขายน่ะ
สาน สานตรงร้านตรงหยัง
เขาก็สิเฮ็ดง่ายๆกว่าเราเฮ็ดเด้เนาะ
ตัวรถเดียวได้พวกปานนั้นล่ะ
เออบ่ค่อยทนเนาะ
อ่ะ บ่ดีดอก
บ่สู้เราสานเองนี่สานกับมือครับ ฝีมือล้วนๆนะครับ ปู่ตอนนี้จักปีแล้ว จักปีแล้วตอนนี้
94
พู้นนะครับ 94 พ่อตาสีเรายังแข็งแรงอยู่ครับ ยังเฮ็ด ยังไปไสมาไสได้อยู่ครับ
ไปนั่งนำบ้านละ ไปไฮ่ไปนาก็ทำไปแล้ว
พู้น อันแต่ก่อนนี่ไปนา ได้ด่าไปเรื่อย แม่นบ่
เขาก็ด่าเรื่อย
<laughs> บ่อยู่บ่เซาครับ
อันนี้ไปเฮ็ดบ่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดบ่ได้แล้ว
เอาตอกเล่นไปพออยู่ได้
เออ กับย่างอ้อมบ้าน เป็นยามให้เขาเจ้า <laughs> ยามเว็น
หากินเหล้าเท่านั้นล่ะ
นั่นน่ะ เนอะ <laughs> เหล้ามันมาอีกละ <laughs> นี่ครับ คู่นี้อยู่ประมาณ 600 มันนะครับ คู่นี้ใช้เวลาเฮ็ดจักมื้อปู่
3 มื้อ
3 มื้อ เอ้า เบ็ดเสร็จเทิงเหลาตอกนี่แหม
โอ้ย บ่ได้ใช้ดอกนี่ มันต้องเหลาจนนกตอก โอ้ เบิดท่อนสองท่อนสามท่อน
เออ
แล้วเรายังมาตั้งใจสาน
อ๋อ
สิสานธรรมดานี่ เอามือละหน่วยละหน่วยก็ได้วันเถาะ
เออ ถ้ามีตอกแล้วนี่ ถ้าเหลาตอกเหลาหยังเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ได้มื้อละหน่วย
เฮาก็ปลุกขึ้นไปสาน ไปบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วแล้ว หน่วยหนึ่ง
ป๊าด คือเก่งแท้เดี๋ยวนี้
บ่เหมือนหลายเด้ล่ะ
แม่นบ่
เอาเบิ่งที่คนว่ามันสิเหมือนหลาย
เออ
คันตาน้อยก็ยิ้มสองยิ้ม เฮาเราก็พอแล้ว
ยังเกาะ ยังเกาะ ว่าไม่ดู ยิ้มสองยิ้ม ยิ้มสองยิ้ม <laughs> โอ้ ไม้ไผ่ เขาเอิ้นยิ้มติเดี๋ยวนี้ ไม้ไผ่เนี่ย
เอาผ้าเนี่ยเป็นเชือกเป็นยิ้มนั่นล่ะ
อ๋อ ไม้ไผ่ ผ้าเป็นยิ้ม อยู่ประมาณสองยิ้ม ยิ้มหนึ่งมันส่ำใดเดี๋ยวนี้
นั่นครับ เฮาเหลาได้สองอันสามอันมันก็พอแล้ว สาดตาหน่อย
อ๋อ นี่แม่นบ่เขาเอิ้นยิ้มที่ปู่พามาไว้นี่ น้อยๆ นี่ติ
เปียงนั่น
เปียง เออ ก็ว่าเปียงนี่แม่นล่ะ ว่ายิ้มวันนี้แม่ ตกใจเว้ย
คนไทยเฮาก็เอิ้นยิ้ม
แม่นบ่
บ่มียิ้ม
แน่ ยังต่อไปอยู่ โอ้ยเนาะ ยังมีต่อไปอยู่ นี่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่เราได้มา
นี่เขาเอามาให้ก็ได้สาน
อันผู้ใดเอามาให้ไม้ไผ่นี่
กุหลาบ
อ๋อ
เอามาจากบนเขาโจรถิ่มมัน
อ๋อ หม่อง
ถนน
หม่องไอ้หน้าปู่ใจ
เขาเลยเอามาให้สาน
ครับ
สานให้เขาซื่อๆ กับเอาไม้ เขาก็จะเอา 300 หาม
หามเนี่ย
เออ
300 ค่าไม้เขาตินี่
ค่าสานไม้เขามาให้ พอเอา
อุ้ยก็พอเอาแล้วเนาะพอซื้อแล้วเนาะ
พอเอา เขาบ่ได้ซื้อได้ละเนาะ ไม่รถนั่นสิบ่ไปขนดอก
แม่น
รถซื่อๆ
เพิ่นคือให้น้อยแท้ปู่ จั่งซี้ปู่ต้องขอของแถมเด้อนี่
เจ้าของคิดว่าเด้น่ะบ่ทันว่าเขาสิให้เท่าใด
บ่อ๋อคิดไว้ โอ้ยคิด
สารเนี่ยคนนั้นคนใหญ่บนมันให้สารที่ซื้อได้สิให้เงินอยู่เด้อคนนอน
เออ
แต่เขาสิให้เท่าใดดอก
โอ้ยก็คิดไว้น้อยโพดเห็นว่า300มันน่ะหน่วยละ200ไปซั่นล่ะอย่างขี้ร้ายแล้วก็มีของแถมจักขวดน้อย เด้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ครับ มื้อนี้มาเบิ่ง พ่อตาสีเลา สานกะต่า พี่น้องนะครับ เนี่ย90กว่าแล้วครับ เรายังแข็งแรงอยู่นะครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่บ่อยู่บ่เซาเดะนี่ ย่างอ้อมบ้านเป็นรปภ.ให้ไทบ้านอยู่นี่ ว่างๆแล้วก็มาเหลาตอกไว้สานกะต่า นะครับ บัดนี้อยู่ในเรือนจักหน่วยแล้วสานได้ สานได้จักหน่วยแล้วอยู่ในเรือน
7หน่วย
ป๊าด7หน่วยแล้ว มันก็ขาดอีกหน่วยหนึ่งสิ
หมู่
เป็นคู่
หมู่น้อยๆตาเจ๊เฮ็ดเจ๊หมานั่นดอก เจ็ดหมด7หน่วยคือกัน เขาไปหมด
เอาไปเบิดแล้วหมู่ตาน้อยยังบ่อยากเบิ่ง
บ่มี
บ่มีแล้ว
มีแต่รุ่นนี้
มีแต่รุ่นนี้เลย บัดนี้ปู่เฮ็ดจั่งใดคือได้เท่ากันคักแท้ ฮะ
ก็มันก็13คู่เท่ากันเลยนะพ่อ
อ๋อมีหม้องไล่อยู่ โอ้มีสูตร
น้องอยากได้ใหญ่ เอา13คู่
13
ลงมาก็11ไปซั่นแล้ว
13คู่นี่ไล่จั่งใดคู่เอิ้นคู่
คู่เด้อ
ไหนๆๆๆลองเบิ่งดูคู่ เขาเบิ่งกันหม้องใดเอิ้นคู่นี่เอ้า
มันคู่หนึ่งเลยเนี่ยขึ้นมาจังซี้
ไส โอ้อันริ้วมันเนี่ย โอ้เขาเอิ้น
อย่างน้อยคนนี้เขาก็เอา11คู่ มันสิฉีกมันเถาะกันคันบ่ฉีกเอาบ่ได้เฮ็ดบ่ถูก
อ๋อ
มันบ่กลัวมันเสีย
อันนี้13คู่
มาขัดนี่เด้
13คู่แล้ว11คู่แล้วก็มีจักคู่อีกบัดนี้
เก้าคู่
เก้าคู่
7คู่ลงไปซั่น
โอ้
ไว้ลงไป
อันนี้คือ13คู่
เขาจานต้องไม้ดิสารตะกี้ สารยามใดมันคือบ่ขัดกันพอลุง แกมันก็ จะเอาจังไดข้อยก็ เอา 10 คู่ 12 คู่จังซี่ล่ะมันเฮ็ดบ่ถือได้นะ
อ๋อ
ให้มันฉีก
ให้มันฉีก มันจั่งสิเฮ็ดได้
สานมามันกวมสองเส้นจังซี่ มันบ่กลับบางสิว่าเนาะ
อ๋อ
เฮ็ดใหม่เด้อว่าซั่นดอก
เออ
ต้องเอาขีกเด้อว่าซั่นดอก
บัดนี้
โอ้ยแม่นอีหลีซั่น
แม่น
บ่แม่นไผสิบอกว่าซั่นดอก
เออ
สานมาแต่นี่ท้องไอ้โป้ซั่นดอก
สานมาแต่อยู่ในท้องพู้นตั่วแม่นบ่
เอาขีกหมด
<laughs> ห่าหลานพาเรียนนำนี่มีค่าครูค่าไคบ่นี่
สิเรียนมันมือโปกหมด
แม่นบ่ เอ้า มือโปกก็มันโปกตั่วเนาะ มันจั่งหาเมียง่าย
มือมาใส่มันก็ขาดจังซี่แหล้ว
โอ้
ถุงกาแฟมาฮองมันก็ขาดคือกัน
โอ้ยเนาะ ก็โอ้ย เสียวเสี้ยนนะเนาะ
บ่มีดอกเสี้ยน
แม่นบ่ ถ้ามีเอาไปคั้นส้มแล้วแม่นบ่ <laughs> เสี้ยน ผักเสี้ยน
บ่ต้องบ่มากวนไม้เฮาพาไว้ บ่เป็นหยัง
เอ้า
คาลำ
เอ้า ข้ามไม้ที่ ตัวไหน ตัวไหน ผมข้ามไปนี่
พาไว้จังซี่ล่ะ ย่างกวมผูกกวมไป
โอ้
ชอบเสี้ยนปักมือว่ะ
อ๋อ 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 เอานะครับ บาดนี้ได้ความรู้ใหม่อีก ถ้าไม้ที่ผ่าไว้เตรียมสิเฮ็ดนี่ ห้ามข้ามมันนะครับ พี่น้อง บ่หั้นผมบ่ได้ข้ามมั้ง มันย่างอ้อมมาทางนี้ เป็นลงมานี่ ห้ามข้ามนะครับ ถ้าข้ามแล้วเสี้ยนสิปักมือมานะ ลาวว่า จะคลำนะครับ จะคลำ อันจั่งซี้ อันที่เฮาเฮ็ดแล้วจั่งซี้นี่ บ่เป็นหยังแม่นบ่ อ๋อ แต่ว่าอันที่บ่ทันได้เหลา บ่ทันได้หยังนี่ ห้ามข้ามเด็ดขาด
เฮาก็บ่ค่อยวางไว้จั่งซี้ ต้องเอาสั้นนั่น
อ๋อ สั้นไว้ครับ เพราะว่า
ว่าดอกว่าแต่เฒ่าแต่ก่อนเฮาพุ้น
เอ้า
เอาขวบไม้กู เสี้ยนปักมือ เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ เนาะ
ก็เลยเขียนไว้ที่ดอก
ก็เลยถือนำเพิ่นมา บัดนี้ก็เลยแม่นอีหลี
แม่นอีหลีเด้
อ๋อ นั่นนะครับ ข้ามบ่ได้ครับ บัดนี้ นี่นะ จั่งไม้ที่เหลา ที่เฮ็ดเรียวๆ นี่ บ่กะแล้วมันคือสิได้พอดี ฮะ
เอาบ่ได้กะดอก ตอก
แม่นบ่
สั้นมันก็เปียง ยาวมันก็บ่เปียง
เออ ก็คือบ่เอายาวๆ โลดซั่น
โอ้ เรานานแล้ว
โอ้ ถ้ายาวก็นานแล้ว อันนี้อยู่ประมาณ 2 เมตรมั้งนี่ สิได้บ่
มันก็สิได้ฮอบกว่า
เนี่ย
ตาน้อยมันลำ
ปู่ถามแหน่ พอจำได้คร่าวๆ บ่ เฮ็ดมานี่พอพันหน่วยไป แม่นบ่
เนาะ สานมาก็คุณเดียวก็ได้มาละ สานกระตา มันก็ได้อยู่ตัว มันโดนแล้ว
จั่งว่าล่ะ ตอนนั้นอายุจักปีเริ่มสานกะต่าขายเป็น
โอ้ย อายุ 40 50 ก็ได้เมียก็สานลองเบิ่งแล้ว
อ๋อ ได้เมียแล้วจั่งสาน เอา ปู่เคยได้เมียแล้วติเด้
สานลองเบิ่ง
อ๋อ สานลองเบิ่ง บัดมันก็เลย ฝีมือเลยออกมาดีบัดนี้ เป็นคนมีศีลทางนี้นะ
ก็เป็นหนุ่มพุ้นนี่ ไปนอนอยู่ในสาน้ำ เออ ยามกลางเว็นไปสานอยู่กับพ่อใหญ่บุญ ยามมื้อยามเว็น
เออ นอนอยู่ในสาน้ำ
อยู่เป็นบวกเนาะตะกี้
เอา คือไปนอนจั่งซั้น
ก็คืน สานกะต่ามันก็อาศัยน้ำเด้
เอ้า แม่นบ่
เอาน้ำพรมมันไปเรื่อย สานไปเรื่อย มันแห้งแล้วมันก็จัดบกพอเขา
อ๋อ
ตอกบ่ถืกน้ำก็สานบ่ดี น้ำลูบ ถ้าเฮาสานอยู่จั่งซี้ เฮาก็เอาน้ำ
พรม
บ่เซาเลย
โอ้ เห็นเขาเจ้าอมน้ำเป่าเรื่อยเนาะ แต่ก่อนน่ะ อมน้ำเป่าพรวดพรวดเรื่อย
ถามแล้ว เฮาใส่กองปากใส่หยัง เฮาเอาแช่น้ำ ขึ้นมาก็เอาแช่ไว้ ไปยกน้อยก็ไปม้วนปากมัน มันจั่งอ่อน มันจั่งม้วนดี
อ๋อ ต้องเอาน้ำพรมเรื่อย นะครับ เห็นแล้วมีความรู้สึกจั่งใดครับพี่น้องนะครับ กับพ่อตาศรีลาวแข็งแรงอยู่เด้อครับ ยังจะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานอีกโดนนะครับ ลาวปึ้ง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 อยู่นะครับ เตะปี๊บดังบ่ปู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย มันก็ดังเนาะ กับปีบ่
<laughs>
ยังไงก็สิว่าดังต่ำอยู่
แม่นบ่ สิบ่ดังแปะ
ผ่านไปเจอมันก็ยังดังอยู่
แม่นบ่ เอาครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามช่อง Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับ มื้อนี้พามาเยี่ยมมายามพ่อตาสีนะครับ คนอยู่ในบ้าน เพิ่นอายุหลายแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นยังแข็งแรงนะครับ เฮ็ดกะต่าขายแล้วแต่มีคนสั่งนะครับ ไผต้องการกะต่านะครับ ตะกร้ากะต่าดีๆ นะครับ สั่งได้นะครับ สั่งผ่าน Nuna พาเบิ่งอิสานได้นะครับ
ทางไทยนี่โอ้ยได้
<laughs> คู่ละ 600 700 แม่นบ่ บัดนี้ค่าส่งนี่เจ้าเสียเองนะครับ
เขาซื้อเขาเอามาขายขนาดไงดีคนก็บ่ปากในอ่อนแพง
เออ
คนก็ไปเอามานี่ตาหาบง่ายๆน่ะบ่ได้ขายตาเสีย
นะ
หรือว่าหาบละพันตัวมันก็เขาก็บ่ซื้อดอก
ใครอยากได้กะต่าไปเก็บเห็ดเด้อครับ เด้อนะครับ สั่งผ่าน Nuna พาเบิ่งอิสานได้นะครับบ่แพงบ่แพงนะครับ
หมู่หนึ่งเอาย่างไฟตัวมันดำๆตั้งในสามหน่วย แล้วเขาหนีบาง แหกใจกับสามหน่วยไหม ก็ได้ว่าเห็นก็ยังได้
ปูจั่งซี้อั่นมอดเจาะบ่
บ่
เอ้าบ่
ตั้งควันไฟไว้เนี่ย
โอ้ปูลมควันไฟไว้
มีสีมาทามันก็สิโอ้เป็นคนนี้เลย
เนาะ อันมีแลกเกอร์มาทาสีย้อมไม้มาทาเนาะ งามขึ้นไปอีกแล้วก็กันมอดกันแมงอีก นะครับ
ต้องกันควันไฟมันก็บ่เป็นหยังดอก
เอาละครับเอาไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณพ่อตาสีหลายๆนะครับ ให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับลูกกับหลานต่อๆไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
Nuna สิพาไปเบิ่งอิสานมาเด้อให้ฟ้าวไปเบิ่งนำกันอิสานเฮานี่อิหยังแน่ นำฮีต12นำของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาทำสิพาไปเบิ่งไปส่องไปจอบไปจวดไปจาดอิสานเฮานี่มันคักขนาดบ่อึดบ่อยากบ่คือแต่เก่า ไปพุ่นกินปลาขึ้นมาจังพี่ก็ได้กินข้าวกันได้ยินเสียงแคนเฮาได้หมอลำยาวก็ม่วนทั้งคืน สิพาไปเบิ่ง อิสานสิอวดอิสานให้เบิ่งจะมีแต่ความบันเทิง Nuna พาเบิ่งอิสาน